รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถอดไว้บองนี้จำได้จำได้ เกิบผู้ไม่ใครเข้าไปซื้อ ถอยจากห่างมาพอมือถือ ใส่บอพ่อมือถือกลักไปจอย มาซอยงานคุณพ่อบอตอ มาหาต่อผู้สาวสับน้อย จอดไว้ข้างเกือบท่านผู้ซอย ผู้ใดมันลอยขึ้นมาทำแม่ เอาขึ้นมาเด้อ เกิบเสียเกิบเสียพี่โบต้องมาเกิบเสียเกิบให้เกิบให้พี่โบต้องมาเกิบให้หลอกคอจนว่ามือดานไขเขาปัดร้านจนกลัวสิได้
โอ้
อ่าปีนี้ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ก่อนที่จะแข่งขัน
โบต้องมาเกิบให้หลอกคอจนว่ามือดานไขเขาปัดร้านจนกลัวสิได้ผู้ใดลักไปแล้วฮะ
สามแชมป์ อ่าปีนี้ขอสัมภาษณ์ครับไม่ไม่ไม่เตะตะกร้อแล้วครับปีนี้
มันน้ำหนักขึ้นครับน้ำหนักขึ้นปีนี้ครับน้องจื้อมันหนักขึ้น
อะไรนะครับ
เอ่อน้ำหนักครับ
อ๋อ
ความ
รุ่นบ้านใดเอาไป
มาแล้วนะครับตอนนี้
เฮ้ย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 
อยู่อยู่สีขาวครับ
ยางเป้าเบอร์เมื่อบ้านจังไดมันอายผู้สาว
แต่วันนี้ เอาใจช่วยสีฟ้า
โอเคครับ
สีขาวแชมป์ครับ
สีฟ้าอาจจะ
เสีย
ฝีมือเป็นรองแต่หน้าตา
เกิบให้เกิบให้พี่โบต้องมาเกิบให้หลอกคอจนว่ามือดานไขเขาปัดร้านจนกลัวสิได้ผู้ใดลักไปแล้วฮะ
เรียนท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำทะเมนชัย ประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมนายพรพิทักษ์หินพาน ประธานกีฬา สปสลลำทะเมนชัย คณะกรรมการ
มีคนหนึ่งอ่ะชื่ออะไรที่ที่ทอยทอยลูกเหมือนเปตองอ่ะ พัทยาใช่ไหม ไอ้เจ้านี้ไม่น่าได้เหรียญทอง <laughs> มันเหมือนมันดิ้นยังไงก็ไปไม่เป็นอ่ะแต่ว่าโยนได้เหรียญทองเฉยเลยนะ น่ารักคนนี้น่ารัก เวลาดีใจแล้วโอ้สุดยอดเลยครับ ลงจากวิววิวแชร์ได้ไม่รู้จะไปทางไหน มันเลื้อยสี่ทิศเลยแล้วก็ว่ายทั่วเลยครับ ในส่วนของเราก็น่าจะเป็นอันดับที่สามระดับโลก Mental Retard Game นะครับหรือว่าดาวซินโดรมเกมโอลิมปิก ก็เปิดงานครับ เปิดงานสำหรับกีฬาสีปีนี้ ก็ อย่างน้อยๆก็ถือว่าเป็นประเพณีปกติแล้วก็จะมี จะมีสอนะครับ หรือรพสต ทั้งสี่แห่งแล้วก็สสอมาร่วม แต่เนื่องจากว่า ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงปลายปีแล้ว ไม่เป็นไรแล้วค่อยค่อยร่วม งานกันใหม่ได้นะครับ ท่านประธานกีฬา นักกีฬาทุกท่าน เนื่องในวันการแข่งขันกีฬาสีปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คบสอลำทะเมนชัยในวันนี้ เป็นการแข่งขันกีฬาภายในของครับลำทะเมนชัย กับผม รู้สึก ชื่นชมเป็นอย่างยิ่งที่ทุกท่านให้ความสำคัญ กับการออกกำลังกาย กระทำตนเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่อง การสร้างสุขภาพ การแข่งขันกีฬาสีปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า ครับลำทะเมนชัยในครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านมีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และ แสดงความสามารถให้เต็มที่ เพื่อเป็นการฝึกซ้อมและคัดเลือกเป็นตัวแทนของครับลำทะเมน
เกิบแน่เกิบยืมไผก็ได้ เอามาใส่แทนรองเท้าเก่า จอบเกิบ